นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ นำโดยนายถวิล ศรีสุวรรณ กำนันตำบลเปือย ได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงสู่นักสื่อสารสังคม ขจัดความยากจนโดยใช้พลังชุมชน โดยได้มีการส่งเสริมให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป หรือประธานกลุ่มอาชีพในอำเภอลืออำนาจ ให้ได้มีบทบาทสำคัญในการร่วมขจัดความยากจน โดยการถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญา ด้านการประกอบอาชีพ ให้แก่ครัวเรือนยากจนและผู้ด้อยโอกาส ให้ได้มีอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน
สวัสดีครับ ผม นายถวิล ศรีสุวรรณกำนันตำบลเปือยนะครับ นักสื่อสารสังคมที่แก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องในพื้นที่ชุมชนตำบลเปือย เขาก็มีกลุ่มอาชีพนะครับ ดังเช่นกลุ่มผ้าไหม จะมีอยู่หลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นของเมนาผ้า กลุ่มของเมจันตองแล้วก็พอในสวนของว่อนนะครับในส่วนของบ้านพ่อโดงเฮา แล้วก็มีกลุ่มเห็ดแหนมนะครับแล้วก็เห็ดเกี่ยวกับน้ำพริกนะครับ เป็นการอบรมให้ความรู้แก่ พี่น้องชุมชนหมู่บ้านที่มีรายได้น้อยนะครับได้มาเสริมอาชีพในการประกอบอาชีพที่ให้ความรู้โดยถ่ายทอดโดยคณะทำงานของเฮา ได้ถ่ายทอดให้ได้ไปอบรมนะครับแล้วก็มีการไปเสริมอาชีพให้สร้างรายได้แก้ไขปัญหาความยากจนให้เป็นที่อยู่ดีกินดีของพี่น้องเกษตรกรของชุมชนของหมู่บ้านเฮาในเบื้องต้นนะครับอันนี้เฮาก็เฮ็ดกันมาอยู่โดยตลอดนะครับเป็นเครือข่ายที่ขยายออกไปหลายหมู่บ้านนะครับณตอนนี้ครับ ครับในส่วนของคณะทำงานสิบห้าท่านนะครับก็กระจัดกระจายไปทุกหมู่บ้านนะครับมีทีมที่มาอบรมนะครับได้รับความรู้จากทีมงานของทางพัฒนาชุมชนนะครับเป็นมาอบรมให้นะครับเขาก็ได้ พากันอบรมแล้วก็พาไปหากลุ่มเป้าหมายที่ผู้มีรายได้น้อยนะครับมาอบรมเพื่อเป็นการสื่อสารแล้วก็ให้เพิ่นได้มีรายได้กระจายออกไปในการทำอาชีพเสริม แบบมีคุณภาพนะครับของชีวิตอยู่ในสังคมได้นะครับเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบยั่งยืนนะครับ ของชุมชนตำบลเปือยเฮานะครับ
นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง อำเภอลืออำนาจ ร่วมสร้างโอกาส สร้างรายได้ สร้างขวัญกำลังใจแก่ครัวเรือนยากจน โดยการสื่อสารสังคม ให้เกิดการช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาขจัดความยากจน อย่างยั่งยืน